การไปเลือกตั้งไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่มันอาจเป็นตัวชี้วัดสุขภาพของคุณได้เลยด้วยซ้ำ ใช่ครับ การไปเลือกตั้งอาจทำให้คุณอายุยืนขึ้นได้จริงๆ และมีงานวิจัยรองรับชัดเจนเลยครับ หลายคนอาจจะงง การเดินเข้าคูหาไปกาบัตรหนึ่งใบเนี่ยมันจะมาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับชีวิตยืนยาวของเราได้ยังไง เรื่องนี้มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆครับ คืออย่างนี้มีงานวิจัยใหญ่มากที่ฟินแลนด์ เขาติดตามคนกว่า สาม ล้านคน เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มๆ เขาพบว่าคนที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไปเลือกตั้งอย่างน่าตกใจ สำหรับผู้ชายสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้หญิงเนี่ยสูงขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมล่ะ นักวิจัยชุดนี้ก็อธิบายครับว่าเพราะการเลือกตั้งมันไม่ใช่แค่การเมืองครับ นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการมีส่วนร่วมกับสังคมหรือ civic engagement ซึ่งมันคือการสร้างต้นทุนทางสังคมที่ดีต่อสุขภาพของเรา มันทำงานเป็นเหมือนวงจรสุขภาพการเมืองเลยครับ คืออย่างนี้ด้านหนึ่งเนี่ยคือคนที่สุขภาพไม่ดี หรือรู้สึกโดดเดี่ยวอาจไม่มีแรงหรือโอกาสไปใช้สิทธิ์ พอเสียงของพวกเขาน้อยลง นโยบายสาธารณะที่ออกมาก็อาจไม่ได้ดูแลสุขภาพของคนส่วนใหญ่ได้ดีเท่าที่ควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงพยาบาล สวนสาธารณะ หรือทางเท้าที่ปลอดภัย ซึ่งก็จะวนกลับมาทำให้ปัญหาสุขภาพในภาพรวมแย่ลงไปอีก ในทางกลับกัน การไปเลือกตั้งมันช่วยทำลายวงจรนี้ครับ มันทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม รู้สึกว่าเราควบคุมทิศทางชีวิตและสังคมได้ เสียงของเรามีความหมาย และเราไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ดังนั้นทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้เข้าคูหา การไปใช้สิทธิ์ ไม่ใช่แค่การเลือกใคร แต่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพและอนาคตของเราเอง